เบิ่งเอื้อย
ซ้อมไปใช้มือบ่นาเบีย
เอื้อยฟ้าตี้พามา สบายดีจ้าพี่น้อง มาสาวใบเตย แม่ใหญ่ มื้อนี้มาวันเกิดน้องวันใหม่ ได้ขนมมาชุบหนึ่ง มีจักห่อ สอง หก แปด 10 12 พี่น้อง น้องมะนาวนะมาก่อน แล้วกับเอื้อยนะ
มาแต่เมืองสวรรค์
โอ้ย ถ้าเบิ่งโทรศัพท์หั้นนะ มะนาว เจ้ามานำไผ เพิ่นแฮงมาก่อน เพิ่นแฮงมาก่อน เอาไปให้เอื้อยวันใหม่ก่อนละวะ เอาไปให้เอื้อยก่อนจั่งแกะ ใสเอื้อย ใสเจ้าของวันเกิดอยู่ไส <laughs> ไปให้เอื้อยใหม่แกะไป เดี๋ยวเอาไปแกะพู้น แกะเอื้อยเตยนะ แกะใส่โตนะลูก แกะไว้โตพู้น เอาไปแกะ ปาด เด็กๆ แนวกิน ไปไป แกะโลด จีกโลดนาง แนวกินพี่น้อง ข้าวผัดหนึ่ง ฮอทดอก นาเบียร์ เอาได้กะบ่นี่นะ สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง เบิ่งโทรศัพท์
โอ้ โห ได้นมหลาย
แกะ เอื้อยแกะให้ลูก เด็กๆ บ่าวนาเบียร์ เผ็ดจ้ะบ่าวนาเบียร์ เผ็ดบ่ลูก
ให้มะนาวแม่น้ำนะลูก ไอ้โน่
โอ้ย ก็กินคือแท้เด้
กินอีกลูก กินอีก สีแดงอีกเนี่ย
เด็กๆ แซ่บบ่ฮูเล กับเสี่ยวมิด พู้น บ่าวโตโน่
กระ
เทียมบ่ หัวเทียมหัวบัว
หัวบัวแม่กูจะ
แกะคือยังไม่มีนะ เออ มาเล่นก่อน
ได้แหละ กระดมบ่เห็นสิกล้องกระเทียมกระดมอยู่
ต้องก่อน
ลูกไปยังบ่มานอนแหละ เออ
ถูกโคมไว้ แล้วกินไอกินมันน่ะไอ กินได้ตัวเนาะ
ອີ່ມແລ້ວ ກິນນ້ຳແຂງ.
ວ້າ ນີ້ກໍງາມເດ້
ບ່າວນະບໍ່ສົນຫຍັງ.
ວ້າ ເອົາຂະໜົມໃຫ້ກິນກໍບໍ່ກິນ ມີແຕ່ເຮັດຢ່າງດຽວນະ. ເຫັນໂທລະສັບສູ
ລະວັງເບຍ ລະວັງ
ເຫັນໂທລະສັບ
ລະວັງຖືກລູກຫຼົງເດີ.
ບໍ່ໄດ້ກິນຫຍັງ.
ໂທລະສັບໃຜກໍບໍ່ຄືໂທລະສັບພໍ່.
ເອີ ມັນມັກຕົວດຽວ ມັກໂທລະສັບຕົວດຽວນີ້. ຈະໃຊ່ເບິ່ງ ເອີ ເບິ່ງນ້ອງມະໂນ.
ແມ່ນຫຍັງກໍມະນາວ ດຽວບໍ່ໄປທາງແມ່
ຫ້ອງນ້ຳ.
ເກັບໄວ້ກິນດີ ໝໍນີ້
ຄືນີ້ ຄູບໍ່ໃຫ້ເບິ່ງບັກວິນເລີຍ.
ແມ່ນແຫຼະ
ເອີ ມາແມ່ ເວົ້າໄດ້ເປັນຄຳ ໄກ່ກໍບໍ່ເວົ້າຊື່
ມີແຕ່ຢ້ານມັນຫາເພິ່ນນະ ມາຫາໝູ່ຫຼາຍໆແຮງ ມັນຈັ່ງພາມາ
ຢ້ານມັນອາລະວາດ ຄືໄປກ່ຽວ ຄືໄປກັນເນາະ.
ໃຫ້ແຕ່ບັກອັນນັ້ນ
ເອີ ຢ່າເວົ້າ ມາລູກ ມາແມ່ ວັນໃໝ່
ໄປຢືນລຽງກັນຢູ່ພຸ້ນລູກ ໄປ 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 ເຈົ້າຂອງວັນເກີດ ຈັກປີແລ້ວນ້ອງວັນໃໝ່? ຄົບຮອບ 7 ຂວບ 7 ຂວບ.
ມາແມ່ ມານຳ
ໄປຢືນນຳເອື້ອຍລູກ.
ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາ.
ສວຍປີນີ້
ຢ່າອົມເສື້ອລູກ ມະນາວນ້ອຍ ຢ່າອົມຊາຍເສື້ອ ບໍ່ອົມລູກ ເອີ.
ມາ
ເຮັດກ້າເຂົ້າມາ ເຮັດກ້າ
ເຂົ້າໄປລູກ
ໄປ ໄປ
ລະວັງກັບປະເທດໄທນະ ມາໄດ້ລູກ
ທາງກາງ
ມາທາງພີ້ ເອີ
ຢາກມານຳໝູ່ເດ້.
ປິ່ນມາພີ້
ມີດຍັບເຂົ້າອີກຕິ
ດຽວ ດຽວ ມາຂ້າງ
ຍິ້ມ ຍິ້ມ
ມາຢືນຂ້າງນີ້
ຢືນເອົາ
ມັນຢາກໄດ້ເຂົ້າກ້ອງ ມາ
ມັນຈະໄດ້ເຂົ້າກ້ອງ.
ເອີ
ຢືນທາງນັ້ນ
ນີ້ເລີຍ ຢືນແນ່
ຢືນຕົງເຄົາລົບທຸງຊາດ.
ເອົ້າ ບ່າວໂນ່
ນີ້ບໍ່ກ້ອງ.
ຍິ້ມ ຍິ້ມ ຍິ້ມ
ຍິ້ມ ຍິ້ມ ຍິ້ມງາມໆ ໜຶ
່ງ ສອງ
ເອີ ຍິ້ມງາມ
ໆ ເອີ ເອົາເລີຍ ຮ້ອງບາດນີ້
ຮ້ອງເພງບາດນີ້.
ເອີ ນ້າເບຍ ຊ້ອມໄດ້ມື ນ້າເບຍແມ່
ເບິ່ງເອື້ອຍ
ຊ້ອມໄດ້ມືບໍ່ນ້າເບຍ?
ຕົບມືໄດ້ແມ່.
Happy birthday to you.
ເພິ່ນເບິ່ງໝູ່.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ຍັງມີຍັງເປົ່າໄດ້ໄໝ?
ອະທິຖານ
ອະທິຖານກ່ອນ.
ເອີ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ຮຽນເກັ່ງໆ.
ໄດ້ແລ້ວບັດນີ້
ເອົາແມ່ ແຕ່ວ່າຈັ່ງໄດ້ກິນຄິວເຈ້ຍ.
ເອີ ເພິ່ນໄຫວເຈ້ຍ.
มะนาวแล้วนะ ของเจ้าบ่เอาลูกก่อน บ่เอาก่อน โอ้ย อยู่ดีมีแฮง ให้ตามกวนซุกแม่นะบาดนี้ มึงแน่ มึงแน่
เอ้า เสร็จ ไผสิคุบบัดนี้
เก่ง น้องวันใหม่ไม่ได้ควรบ่
เอา นั่ง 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 ไทก้ากวนแล้ว
เสร็จบัดนี้เฮ็ด พ่อใหญ่ไทก้าเฮ็ด
เออ ไทก้าเฮ็ดแล้ว
มันสิเลีย
มันสิเก็บ
เบิ่งอย่าฟ้าว
มันเห็นเก็บมันก็สิเก็บคือกัน
มันตัดนี่แม่
นี่มันเด็กท้องมันเลย
ได้แล้วบ่แนวตัด ไทก้า
มันอยากแล้ว อยากแล้วบัด
เบิดละจิ๋ว
นะ จานเบิดละ โฟมเพิ่นบ่ซื้อแบบนั้นมา แบบมันเป็นโฟม
จานโฟมก็มี ขีดโล ไม่เอา บ่อยากเฮ็ดนะ บ่ค่อยกล้าดู
เอามา มา ได้แล้วบ่เค้กน่ะ ได้เค้กจ้ะ เออ เรียกว่าคนเจ้าอยู่เนาะ มา มา แม่ มื้อนี้เขาลูกว่าต้องก็บ่กินได้ใส่นมไม่ได้ ไว้เลยนะ แกง แกงให้ก็เอา
เอาแอก เออ เพิ่นอยากนอนบ่นั่นน่ะ
เขาข่อยกำลังจะเอามันนอน เพิ่นแล่นแล้วมันออกไปเบิ่งโทรศัพท์
มันเคยนอนไวเลยจ้ะ
นาเบียแซ่บบ่
กินหลายได้เลย
เอามาหยุมเลย
คนมันมา
แซ่บบ่ หายเลยทางนั้น นาเบียแซ่บบ่
มาพี่
พูน
คนอยู่นะ ฉันบอกกระโดด ถ่ายไปส่งไปพ่อไปไหนสู ส่งไปให้พ่อใหญ่อูพร้อมเด้อ
ไหนนะ
กินบ่ได้เบิ่งไผ นั่งยืนกินอย่าง